สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศสปป.ลาวนะครับจะพาทุกคนนะครับมาเดินนะฮะเป็นตลาดธาตุหลวงนะฮะตลาดของกินสุกนะครับผม เป็นตลาดยามเย็นนะฮะอาหารกับข้าวกับปลาของพี่น้องประชาชนคนลาวนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูนะฮะบรรยากาศนะครับผม ตอนเย็นๆนะครับ นะครับสบายดี นี่ครับอันนี้เป็นอย่างครับเนี่ย อันนี้เป็นอย่างเนาะ
ยำยอยำ
ยำยอนะครับขายจังไหนครับ30นะครับ
มาลูกศิษย์แล้วขนาด
ก็จะเป็นมียำแหนมเนาะ โอ้ลูกค้าเยอะนะครับวันนี้นะ มีลูกชิ้นทอดนะครับลูกค้ารุมเยอะเลยนะครับ นี่ครับ
ผู้ชายอย่างเราบอกเด้อ
โอ้ไม่ใส่อะไรใส่อะไรก็บอกได้เนาะ นะครับ นี่น้ำจิ้มทีเด็ด กระสอบนี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรเนาะ
ขายชุดเท่าไหร่
มี10 15 20ก็ได้บอก
10 15 20ก็ได้เนาะ โอ้โหนะครับ
ก็ได้
หลากหลายนะครับกับข้าวนะครับพี่น้องครับผม อาหารเพิ่นเนาะ ตลาดที่นี่เปิดทุกวันนะครับเป็นตลาดแรงนะ
จากหลายคนจากเริ่มหลายแล้วเนาะ
ครับ คนเยอะนะครับอันนี้คนนี่มาเป็น10หมู่บ้านเลยเนาะมูนี่เนาะ
คนตายไปไกลมา
คนกลายไปไกลมาเพิ่นก็มาจอดแวะซื้อกับข้าวกับปลาเนาะ
คนจากหลาย
ครับ
จะน้อยๆเลยในตลาด
เป็นตลาดของกินหลายนะครับไปเดี๋ยวผมพาทุกคนย่างเบิ้งครับผม ครับขอบใจได้หลายครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูนะบรรยากาศภายในตลาดนะครับด้านในนะที่จริงเขามีนะฮะเป็นซอยด้านนู้นก็มีนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นร้านน้ำร้านกาแฟนะครับน้ำเต้าหู้นะฮะน้ำลำไย เป็นไก่ทอดนะครับ ขนมปังนะครับนี่นะครับสองฝั่งนะครับ มี ผลไม้นะครับหลากหลายนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นขนมครกนะครับ นี่นะครับสบายดี
เจ้าสบายดี
ร้านขนมครกนะครับใหญ่ๆเลยนะโอ้น้ำมันใส่กิ้งเลยนะครับ โอ้แต่ว่าชิ้นใหญ่มาก
แม่น
อันนี้
ขนมครกอยู่ลาวจะก้อนใหญ่
เฮ็ดเองแม่นบ่
แม่นเฮาเฮ็ดเอง
โอ้เฮ็ดเองครับเนาะ
เจ้า
ต้องเน้นก้อนใหญ่ๆเนาะ
แม่น
ขายเป็นก้อนเท่าไหร่ครับ
3 ก้อน 10,000
3 ก้อน 10,000เนาะ
เจ้า
น้ำมันท่วมๆแบบนี้เลยนะครับ น่ากินนะครับทุกคนนะครับไปเดี๋ยวเราไปเดินดูนะครับ เขามี อะไรบ้างนะด้านในนะครับตลาดที่นี่นะครับผมมาน่าจะเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ เป็นตลาดใจกลาง เมืองหลวง เวียงจันทร์เลยนะครับที่นี่นะ ร้านนี้จะเป็นร้านทะเลดองนะครับ ยำแซ่บนะฮะ นะครับสาวงามนะครับขายมี ปลาหมึกนะฮะมีกุ้งแล้วก็ปูม้านะครับอันนี้เป็น กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับ เป็นปลาทอดเนื้อทอดเขียดทอดนะครับ ผลไม้นะครับ ผู้สาวขายเนาะตลาดมองนีนะครับ พ่อค้าสบายดี อันนี้เป็น ไข่ต้ม ไข่ลูกเนาะ เป็นตัวยังครับตัวนี้
ตัวน้อย
เป็นตัวน้อยเนาะขายใบจากบาท
น้อยละ 5,000 กีบ
หน่วยละ 5,000 กีบนะครับ ก็มาอุดหนุนได้นะมีหมูปิ้งด้วยนะครับ หมูปิ้ง หมูส้มนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นนะครับ กระเพาะปลานะครับแล้วก็จะมี
บันเซล
อันนี้เป็นข้าวอื่นเป็นอย่าง
บันเซล
บันแจวนะครับ ครับขายแผ่นเท่าไหร่
ชุดหนึ่ง25,000 กีบ
ชุดละ25,000 กีบนะครับทุกคนนะครับนะฮะบันแจวนะครับ นี่ก็จะ นั่งทำอยู่เนาะรอให้สุก
แม่เตาถ่าน
<laughs> รอใช้วิธีทำแบบเตาถ่านโบราณนะครับ นี่นะครับร้านนี้ก็จะเป็น ขนมบ้าบินแล้วก็ขนมรังผึ้งนะครับแม่ค้าสบายดีครับผม ขายดีนะครับร้านนี้นะฮะ ขายชิ้นเท่าไหร่นะครับ
มี15กับ17อันนี้10,000
อันนี้ 10,000 นะครับตัวนี้เนาะเป็นขนมบ้าบินนะฮะร้านนี้ก็เป็นขนมบ้าบินนะฮะขนม รังผึ้งนะฮะไส้แตกนะครับผมสาวๆนะฮะประเทศลาวขายนะครับ
เบิ่งแม่เบิ่งแม่มาเบิ่งแม่เอาดอกขี้ตัวเนี่ยนะ
เอาน้องลาเฮ็ดขายอย่างเนาะ
ขายยอจืดได้
ยอจื้นนะครับนี่เนาะ
ซื้อหรอ
อันนี้เขาขายจังไดตัวนี้
10 1 30ไอ้
เส้นหนึ่ง30,000นะครับนี่ก็มาอุดหนุนน้องได้ นี่ครับ ก็เป็น ผู้สาวนะงามขายเนาะมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อครับผม
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆนะครับแม่ค้าก็แซ่บ <laughs> เป็นบรรยากาศนะครับผมตลาดธาตุหลวงนะตลาดของกินสุก แม่สบายดี ครับผมมีอย่างแน่เนาะร้านเขาคือหลายอย่างแท้
ต้มมัดมีมันมีมะเอือมีวุ้น
มีข้าวต้มมัดเนาะ โอ้แบบแทงบักใหญ่เลยเนาะ
มีแซ่บ
อันนี้เป็นอย่างครับเนี่ย
ไส้หมูถั่วเหลือง
ครับเป็นใบตองบ่แม่นใบตองบ่
นะมีหมูมีถั่วเหลือง
อ๋อนี่เป็น
อร่อยดี
ด้านในนะครับทุกคนนะครับอร่อยนะครับ
ทำเองทำเอง
ทำเองเลยเนาะ เป็นใบหยังแม่
ใบตองกิ่งไง
ใบตอง
ใบตองอยู่ในป่า
ใบตองป่านะครับโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ ป่าครับ พาเดินดูนะครับบรรยากาศนะครับนี่ ข้าวจี่ปิ้งนะครับผมทาแจ่วทาไข่นะครับ <laughs> คุณแม่บอกมาหลายรอบแล้วคนนี้ <laughs> นี่เป็นน้ำแจ่วเนาะ
ได้เป็นน้ำแจ่ว
ครับ เป็นข้าวจี่ปาเต้นะครับ เป็น ยำนะครับเป็นทะเลนะฮะปูม้าสุกปูม้าสดกุ้งสดกุ้งสุกนะครับแล้วก็ปลาหมึกนะครับนี่แล้วก็จะมีหอยนางรมด้วยนะครับพร้อมเครื่องเคียงนะครับแบบนี้นะครับ บรรยากาศยามแรงๆนะครับทุกคนนะที่ตลาดธาตุหลวงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ยำจีนนะฮะ อันนี้ก็ขายแบบเป็นขีดแม่นบ่ครับ ขายแบบเป็นขีดเนาะอยากกินอะไรก็หยิบใส่กะละมังได้เลยนะครับเดี๋ยวแม่ค้ายำให้นะครับ มีหลายอย่างเนาะ มี หนังหมูหูหมูนะครับตีนไก่นะครับปีกไก่ นะครับแล้วก็จะมีผักอันนี้เป็นเส้นอย่างครับเนี่ย อันนี้เป็นเส้นข้าวนะครับไอ้สีเขียวๆนี่เป็นอะไรครับ เป็นสาหร่ายนะฮะ แล้วก็จะเป็น อันนี้เห็ดนะครับเห็ดเข็มทองนะแล้วก็จะเป็นผักเป็นเห็ดหูหนูหน่อไม้นะครับ ไอ้เส้นเขียวๆนี่เป็นเส้นเขาเอิ้นเป็นเส้นอย่างครับอยู่ สาหร่ายคือกันเนาะ อ่ะครับขอบใจหลายๆครับผม มา ด้านในหน่อยนะครับก็จะเป็นนะครับ กับข้าวนะครับเป็น อาหารพื้นเมืองนะของคนลาวเพิ่นเด้อครับนี่ครับ เป็นหมูนะฮะ หมูหันนะครับตัวใหญ่นะครับขายแบบเป็น ช่างแบบเป็นขีดขายนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นโอ้โหนะครับเยอะนะครับอลังตา อลังการงานสร้างนะฮะ มีเนื้อมีหมูนะครับ แบบแดดเดียว แบบทอดแบบปิ้งนะครับ เครื่องในหมู เป็ดพะโล้นะฮะไก่พะโล้นะครับ ซี้นทอดเนาะ นะฮะ นี่ครับ ร้านนี้เป็นร้าน อาหาร ปากเซนะฮะ เป็นแกงเห็ดนะครับผมแกงหน่อไม้นะครับ
โอ้
ต้มแซ่บนะฮะ
ก็
อันนี้เป็นเนื้องัวแม่นบ่ไอ้
แม่นแม่นแม่น
เป็นเนื้องัวเนาะต้มแซ่บเนาะ
แม่นต้มแซ่บ
นี่ตัวที่ตักอยู่เป็นหยังครับตัวนี้
ตัวนี้บอกก็เป็นแกงรวม
แกงร่วมเนาะ
มันมักเป็นตอนต้มแซ่บ
ถ้าเป็นตอนนี้เป็นต้มแซ่บคล้ายๆกัน
คือกันคือกันคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน
นะครับ ตามว่าท่านเลยเนาะไอ้เนาะลูกค้าหลาย
มาพร้อมกันเลย
<laughs> เข้าใจหลายครับผม มี สองฝั่งนะครับทุกคนนะครับเนี่ย นี่เป็นหน่อไม้นะครับ ผักลวกนะฮะเป็นน้ำพริกนะครับ น้ำพริกหลายอย่างนะแล้วก็จะมี ปลาปิ้งนะครับ ปลาดุกปลา นิลนะฮะ
บ่มีปัญหาเลยมีแต่เป็น
นี่ก็จะเป็น แมลงทอดนะครับ เอาซิมได้ไหมวะครับ <laughs> เรียกดูได้ซิมได้นะ โอ้กับข้าวครับผมหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้นํครับ มีหลายอย่างเนาะ ไก่ต้มครับ ไก่ต้มน้ำซุปนะแล้วก็จะมีน้ำแจ่วให้เนาะ มีตำบักหุ่งน้ำไหมบ่ครับตำมะละกอ นี่ครับ ร้านน้ำพริกโอ้โหนะครับ ผักลวกนะสุดยอดมากครับ วนมาเจอร้านนี้อีกแล้วนะครับ <laughs> แม่ค้ายิ้มสวยนะครับน้องแอนดี้ น้องแอนดี้นะครับ FC เยอะนะครับที่ประเทศไทยตอนนี้
เอายังไงเป็ดไก่หมูปิ้ง35น้องสาว ขออนุญาตเด้อ
เป็ดไก่หมูสามชั้นนะครับ
ขอบใจ35โอเลยติ
ร้านนี้จะมีแบบเป็นหมูแบบเป็นตัวหั่นก็มีนะครับแต่ว่าต้องสั่งนะครับ นี่ครับขึ้นมา จากเตานะครับแบบนี้เลยนะครับ
ตัวจักโตแม่อ่านถอดซะ
ราคาตัวจักบาทนะครับตัวนี้
60,000 กีบไอ้
60,000 กีบนะครับยกตัวเนาะ
ไก่65ตัดเนาะแม่เนาะ ยังพอไอ้นักไก่เด้อแม่เด้อแม่จะบ้ายเล็กเด้อยันดักมือพอเฮาฮักก็ออกนะ เต่าได้แม่เอาบอ
ร้านนี้ก็ขายดีนะครับลูกค้าเข้าตลอดนะครับ
ไก่65เป็ด6
เวลคัมนะครับร้านนี้ เป็นกับข้าวถุงนะครับกับข้าว สำเร็จรูปนะครับหมูปิ้งนะฮะหมูส้มนะครับ อาหาร ข้าวแกงนะครับ ของกินหลากหลายนะครับ แต่ละร้านนี้ผมสังเกตดูจะมีกระติบข้าวเหนียวนะใหญ่ๆนะครับที่ร้านนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผมให้เดินมาดูเร็วๆเลยนะครับ นี่ ร้านขายน้ำพริกแล้วก็ผักลวกแบบนี้คือเยอะมากนะที่นี่นะครับ นี่ครับ ไก่ปิ้งนะครับไม้ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็แบบนี้ก็จะมีเยอะนะครับมีหลายร้านนะครับแบบนี้นะเป็นไก่ต้มนะครับ เดี๋ยวมาดูร้านนี้ แม่สบายดี ตำมะละกอนะครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวดู มะละกอสักครกหนึ่งนะครับ อันนี้ตำยังครับแม่
ตำ
ตำบักฮุง
หาไปกินเด้อ
ใส่ปลาแดกบ่
ใช่
ใส่เนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย เดี๋ยวมาดูว่าส้มตำเวียงจันทร์ตำยังไงนะครับ ซิมบ่ครับ บ่ซิมเนาะมั่นใจ เผ็ดบ่ครับเนี่ย พวกนี้เผ็ดแม่นบ่ เพิ่นใส่เป็นพริกสดเนาะ โอ้เป็นตาแซ่บ นี่ครับก็เป็น ร้านส้มตำนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมขายดีทุกร้านนะครับ ตลาดธาตุหลวงนะครับผมนครหลวงเวียงจันทร์นะครับเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา บ่าย 3 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะฮะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ